สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1ของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ในแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ ใครที่สนใจก็ สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ เขาเป็นย่อสั้นนะครับเขาเป็นย่อสั้น เราเป็น3ตัวเรียง เป็นกึ่งโจร ยอม เดินทรงสามเหลี่ยมใหญ่ รองรับกองโจรเดินหลังนะครับ บุกเข้าไป ออกมา <coughs> ต่อ2นะครับ กินขึ้นมา ดันหมากขึ้นไป <coughs> สามตัวเรียงพบย่อสั้นนะครับสำหรับเกมนี้ <coughs> ต่อครับผม ขึ้นไป ไปครับ เราจะได้กิน3นะครับในอนาคตคอยดู ถ้าเขาเดิน10 14เราจะได้กิน3ต่อ มีใครเห็นหรือยังครับ ถ้ายังไม่เห็นก็จะได้ดู ชนะไปกระดานแรกครับผม กระดานที่2การเล่นหมากฮอสออนไลน์ประจำวันที่ 31 เดือน 3 2567 นะครับ อีปุ้ม ผมเดินย่อสั้นรับอีปุ้มนะครับ ลองดูเนาะ เผื่อ จะได้แนวทางแปลกๆไปใช้ เดินย่อสั้นรับอีปุ้ม ขึ้นไป ขึ้นไป ว้าว งั้นเราก็กินไปทางนู้นเลย <laughs> เขาน่าจะเข้าใจผิดอะไรสักอย่างหรือเปล่า มันไม่เหมือน ย่อสั้นอีกทรงหนึ่งนะครับ คู่แข่งน่าจะคิดว่าคงเหมือนแต้ม มาตรฐานพบย่อสั้น ไม่เหมือนนะครับ ทรงนี้ไม่เหมือนครับผม มีส่วนคล้ายตอนขึ้นแต้มแต่ว่า กลางกระดานฉีกคนละอย่าง ฉีกคนละอย่างเลยครับ โอเคชนะไป2กระดานแรกครับผม มาชมกระดานที่3ที่4ครับ โอเคนะครับ เขาเป็นกองโจร รีบเข้ามุมมาเลย <laughs> กลัวไม่ได้เป็นโจรนะครับ เป็นโจรส่ง5แต้ม เราเป็นกรรไกรสวรรค์นะครับ แต้มนี้เรียกกรรไกรสวรรค์ เป็นทรง สามเหลี่ยมใหญ่โอ้โห คู่แข่งไม่รู้จะรีบไปไหน ไปครับ <coughs> เดี๋ยวนะ ผมกำลังเห็นแต้มสวยๆ6ไป9กิน11 15โอเคกินรอจังหวะ แล้วเราก็ได้กิน2ตกหมายเลข31เหมือนเปิดช่องเฉยๆครับเปิดช่องแล้วรอจังหวะ ให้เขากินมาหมายเลข13เราก็กิน ซ้อนไปอีกทีหนึ่ง นะครับเป็นการ เดินหมากรอจังหวะ2เดี๋ยวเราก็ได้กินอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาจับกินเราก็ถอยมานี่ ง่ายๆเลยครับ <coughs> กระดานที่4วิดีโอชุดนี้ผมจะเล่น6เกมนะครับก็คือ3คู่ เพราะว่าเนื่องจาก <coughs> เวลายังเหลือเยอะนะครับ คู่แข่ง <coughs> ยิ่งคู่นี้คู่แข่งยิ่งเดินเร็วนะครับทำให้เวลาเหลือเยอะเลย เรียบร้อยนะครับคู่แข่งเดินรีบเกินนะครับ ไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองโดนอะไรจะโดนอะไร มุ่งมั่นการเดินเกินไป ถ้าเป็นภาษาหมากรุกก็เรียกว่าไม่ดูตาม้าตาเรือ มาจากการเล่นหมากรุกนะครับคำว่า <laughs> ไม่ดูตาม้าตาเรือก็คือก้มหน้าก้มตาเดินอย่างเดียว อย่ารีบจนเกินไปนะครับเวลาเล่น เกมพวกนี้ ไม่มีประโยชน์ครับเดินเร็ว เรียบร้อยครับ ครับมาถึงคู่ที่3กระดานที่5ที่6นะครับ เนื่องจากว่าเวลายังเหลือเยอะ ยังไม่ถึง10นาทีนะครับสำหรับการบันทึกวิดีโอ ก็เลย ทำเป็นคู่พิเศษขึ้นมาอีกคู่หนึ่ง นะครับ ต่อครับ แทรกครับ ต่อครับ ไปครับ ขึ้นมา ขึ้นไป ให้เขาแย่สองเลยครับ ถ้าเขาแย่สองผมแย่สองกลับ แย่เลย เต็มที่เลยท่าน ผมแย่กลับ <laughs> ผมหลุดเข้าฮอตด้วยนะครับ มาทางนี้ผมก็กินไปทางนี้ สามเท่าแต่เราหลุดเข้าฮอตนะครับ อ้าวคู่แข่งปล่อยเวลาหมดเฉยนะครับ โอ้ยเราก็นึกว่าแต่คิด <laughs> เรียบร้อยครับ เขาไม่ได้แพ้เพราะเกมนะแพ้เพราะเขาเวลาหมด เจอจนได้นะครับ อย่าบอกนะว่าไม่เดิน โอ้กากบาทออกเฉยเลยครับ ท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวยังไงผมจะตัด วิดีโอ ไปอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ เพื่อชดเชยให้นะครับโอ้โหกลายเป็นเล่น4คู่เลยทีนี้ สวัสดีครับ มาดูคู่ที่ 4 เกมที่ 7 ที่ 8 แต่ไม่ใช่นะครับ กลายเป็นเกมที่ 6 ที่ 7 เพราะว่า คู่ที่ 3 เมื่อสักครู่นี้ เดินไม่จบคู่นะครับ คือเขาเดินแพ้กระดานแรกเขาก็ปล่อยเวลาหมด แล้วก็พอเกมที่ 2 ก็ปล่อยเวลาหมดไม่เดินเลยนะครับ ผมก็เลยต้องเล่นเกม คู่ที่ 4 ชดเชยให้ท่านผู้ชมนะครับ ชดเชยให้เลย เป็น ผสมสามเรียงพบกับ 5 แต้มนะครับ ผสมสามเรียงพบ 5 แต้ม เข้ากินครับ กินไป กินมา ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ ไปครับผม ขึ้นไป น่าจะล็อกพอดี บัฟพอดีเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเกมนี้ อย่าบอกนะ ปล่อยเวลาหมด <laughs> อย่าบอกนะว่าจะเจออะไรบ่อยจัง กดยอมแพ้ไปก็แล้วไปนะครับ เดินแปลกๆเดินออกมาข้างๆกระดานสุดท้ายครับ ครับเดินสี่สุกรมาเลยเชียว ขึ้นไปครับ ให้เลือกกิน กินไป แทรกไป เบียดไป ต่อ ขึ้นไป ไปครับ น่าจะล็อกหมากได้พอดี อย่าขึ้น6ไป10นะครับเพราะว่าถ้า6ไป10เขาจะแทรก11บาง7ได้ เรียบร้อยครับเกมนี้ โอเค